สวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคน พบเพาะกับผมคือเก่าล่ะพี่น้องป้องไป ครับสวัสดีครูออฟฟี่ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ตำบักหุ่งพี่น้องโอ้อยากตำบักหุ่งครูออฟเพิ่นเลิกโรงเรียนมาวะตำบักหุ่งให้กินแหน่วะ
วิ่งวิ่ง
อืม
<laughs> วิ่งวิ่งมีไหม
เอาเผ็ดบ่เผ็ด
เอาเผ็ดเผ็ด
โอ้ย เผ็ดเผ็ด
เอาบักพริกสามสิบบาท
กินได้เนาะ
เอาแต่บักพริกได้เลย
เอาพริกสามสิบบาทอืม
สวงๆนะคะ
จัดไป
จะตำอะไรวันนี้
อืมตำ ตำถั่วทีบถั่วแดน
ตำตัวทีบตัวแดน
อืมตำใส่ ปูมา
โอ้
ปูมากับกุ้ง
ยุบ
ไข่กุ้งด้วย
กุ้งใช่กุ้งสด
ตัวใหญ่วะ
<laughs>
ไข่ปลา
นี่ค่ะเปล่า
เนี่ยปลา ลูกชิ้นปลา จากมหาชัยเจ็บ
<laughs> กุ้งก็จะมาหาไส้นะคะกุ้ง
อืม กุ้งจากมหาชัย
ปู
มาน้อง
มานี่ขาดบ่ได้
มันสีคำอ่า
ทำ
อย่าจอบโอ้
โอ้ ตายแล้วผม
อืม
โหยังซ้ำเก่าดอกเนาะ
อย่ามาแต่ผมครับพี่น้อง คนแขนคนขาร่วง
พี่เครื่องโคกนะคะ
พริกครึ่งครก
เอาศักรินทร์จะใส่อะไรบ้าง
น้ำตาลปี๊บ
เป็นนั้นคือเลือกใส่น้ำตาลปี๊บ
มันจึงแซ่บ
แซ่บมันกลมกล่อมกว่ากันนะคะ
เมนจ้า
มันหอม
อืมแล้วก็โขลกให้เข้ากันอ่า
เบิ่งแล้วน่าจะบ่แม่นคุณครูอยากอะเด้อปากตบๆอยู่เพิ่น <laughs> บ่ได้กินข้าวเที่ยงเพิ่นว่า โอ้ย แซ่บ บักพริกก็แพงแพง
ผมแพงดอกคนขายให้อยู่
คนขายอยู่โอ้ยสี่สิบบาทนะคะแบบนับนับหน่วยได้เลยนะคะ
เศร้าบาทกับเศร้าหน่วยเนาะ
แพงมาก
มาอยู่ยุคบักพริกหน่วยละบาทได้ไหนนี่
ๆข้าวยากหมากแพงพริกก็แพง
เสียงก็สิเล่าใจเนี้ยหน่อยหนึ่ง
หาให้ ใกล้
นี่ แหม ตำเครื่องคลุกเข้ามันเข้ากัน
โอ้โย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 
ผักหน้าไหมพวกครับ
เอาบักนาวอยู่ไสบ่มี คือว่าบักนาวมาเด้อบักเขือเทศไปใส่บัดนี้
เอาผักหน้า
เอา
ลากผักหน้า
นาวบักนาว บักนาว ลืมซื้อมา ลักเก่ง ลักของสตอจ้าก็สตอ ใส่เป๋าสูง สิใส่หยังอีกวะนี่
บักนัดบักนัด
บักนัด <laughs> ตำบักหุ่งโคกนี่คือเสียงติดคุกแล้วเนาะ อย่าปากเด้อพี่น้องเพิ่นบ่เห็นดอก
โอ้ย โอ้ย
โอ้ปลาบักนัด โอ้ยบักนัด ใส่ใส่ใส่หุ่นน้อยหุ่นได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ลากบักนัดไปใส่ตำบักหุ่ง
พี่น้อง สวนยายหนู
ฉันยายหนู
สวนยายหนู หนูไม่อยู่ แมวหน้าเด้อ
หนู หนูไม่อยู่ศักรินล่าเริง เราปรับหน่วยละหารวยทวนเสียให้เราบ่เนี่ย เป็นหยังดอกเราบ่เห็นคลิปนี้
แล้วบ่อยู่
เราบ่อยู่
แล้วอยู่อุบลอยู่ในเมืองบ้านเรา
เราอยู่ ไปค่ะพี่น้อง ป่าเรียนสักคน อ่า หลังจากไปลักมาแล้ว
แทงไปให้นะพี่น้องเด้อ
พี่พัก ยายหนูเราบ่เบิ่งหรอกคลิปนี้ อ้าวใส่มะเขือเทศนะสูตรศักรินนะคะ
ช่วงนี้ไปลักของมานะเราแวงชิบหายเลย
ช่วงนี้ ช่วงนี้ช่วงช่วงรักอยู่รักกิน ช่วงนี้ช่วงร้อยอยู่ร้อยกินนะ ข้าวยากหมากแพงเบิ่งซอยเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าส่งอัน ข้าวหมูแดงศักรินด้วยนะ นี่แนวรักมามีน้ำบ่ล่ะ
ชั่ว หรือใส่เบิดเปียก ใส่เลยเนี่ย เดี๋ยวเขาบีบเสร็จ
อืมตะนัว
ใส่ก็ ก็ใส่ทีหลัง
อืม อืม เยอะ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 
คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็ เติมปลาร้า
สูตรได้เนี่ย <laughs> ของแท้
หนึ่ง
อืม
สอง แล้วก็นัว
อยากแห้ง คราวนี้หาร้านซื้อยากค่ะทุกคน ตำกินเอง น้ำปลาเล็กน้อย
น้ำปลาเล็กน้อย
เล็กน้อยพี่น้อง
ใส่ตอนบ่
นี่สูตรเด็ดมันอยู่หม้องนี้ค่ะ
หือ
ปลาร้ากระปุกนี้สี่ปีค่ะ นี่มีบักนัดด้วย ตอน บักนัดก็จากสวนเก่านั่นแหละค่ะ รักแล้วรักอีก อ๋อ
เอาตองใส่เด้อบ่นี่เอาและบ่ ใส่และบ่
หายแล้ว
อ่าเอาตอนใส่บ่นี่พี่น้องอืม
แล้วบ่บูสิตีกันก่อนล่ะนี่
อืม อันนี้คือ ข้าวโพด อือหือ อืมพี่น้องคือล้นเนาะบัดนี้ ยัวยัว ยัวยัวเรียบร้อยพ่อน้องน้อยพี่น้องเลย นี่ก็ชิมมึงก่อนนะมา อืม รสชาติในการควบ เอากับปูใส่ได้บัด ปู
ไงว่าสิฟังรักหรือบ่ฟังเลยบอก
เอ้ย ใส่เลย ใส่เลย เดี๋ยวเอาใส่หนีดีกว่า นี่ เปลี่ยนภาชนะนิดหน่อยนะครับเนื่องจากโคกล้น นี่ อ่า อ่า
กุ้งสด
กุ้งสดฮะเขาลอกอันเปลือกออกเขากับมาพาเครื่องเด้อ สดคักสดเนี่ยพี่น้องเอ้ยกุ้งนี่ฮะ
แดงจึงครึ่งเลยค่ะนี่
อืม
สดเหมือนปลาแซลมอนเลยนี่สีนี่สีเดียวกันเลย
อืม อันนี้กุ้งส้มนะคะ ไม่ใช่ปลาส้ม เปลี่ยนภาชนะเล็กน้อยนะครับพี่น้องเนื่องจาก โคกเรามันล้นนะครับ
ตำไปได้ค่ะหล่นตลอด
มันเฮียไหม เสียดาย เอาห้อยั่วแล้วแล้วนะครับจะที่หาดนะ ที่หาดกุ้งได้บ้าง พวกเอาเปลือกผักเน่าให้แน่ นั่นแหละครับ ฮะพี่น้อง ให้มันเป็นสีสันนะครับเข้าไปอ่า เปลือกเขาเนาะไป
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย น้ำลายแตก
น้ำแดงจึ้งๆได้ไหม อ๋อควบควบอู้
น้ำปลาไหลหลากอ๋อ
อืม
แซ่บแห้งค่ะ
อัศจรรย์ใจโอบักแตงโมสั่งแตกต่าง บางหน่วยใหญ่บางหน่วยน้อย
ต่อ
เกิดแม่นแล้วห่วมเครือเดียวกันเอ้า เขาว่าจังไหนดอกว่าฮู้ อ้าวคู่อับอ่ะเนี่ย แล้วแก้โคเลทำการโคเล อืม โคเล
หาเบิ่งอืม
คลุกเคล้า ให้เข้ากัน อืม เอาพี่น้อง
โสภาที่สุดแล้วค่ะ
โอเคเรียบร้อย
ค่ะ นั่งหากินได้เนี่ย
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
เร็วๆเด้อหิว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 
โอ้ยตามกินได้เศร้าโอ้ย
ไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ อากาศร้อน
โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ
ๆมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
โอ้ยถ้าโดนบ่ครับผู้ออก
ตามชั่วโมงหนึง
ฮะ
โอ้
พี่น้อง เรียบร้อยครับ
มากหลายแต่กุ้งเพิ่นเห็นไหม กุ้งสด <laughs> กุ้งสดเพิ่นว่า อันนี้ก็ปลา อันนี้ตำใส่ปลาตำใส่กุ้งตำใส่ปู อันนี้แห้งปลาของแท้เลยค่ะตัวใหญ่เลย ปลากระถิน หลังบ้าน แบบแบบแบบแสบแห้ง
อ่ะพี่น้องมา เอานี่ ผู้เพิ่นอยากของเพิ่นมาก
มากหลาย มากแต่กุ้งสดผิดอะไรไป
เข้ากันพอดี
เป็นยังไงเจ้าของตำเอง
แซ่บคือเก่าพี่น้อง
แซ่บ
มาพี่น้องมา
อืมกับปู
อืม
ขออยากใส่มือ
อันนี้ก็กุ้ง
กุ้งสด
<laughs> สดครับแดงจึ้งกึ่งกุ้งส้ม
เป็นตะหวานนะคะ
อืม
เพราะว่ามันสดๆจากสวน
ไม่จาก สวน สดจากต้น ครับพี่น้องอย่างว่างก็ตามกินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆเหมือนเดิมนะครับ ตำหยังครูอ๊อฟตั้งชื่อเนี่ย
จำทั่วที่ทั่วแดน
ตำตัวที่เพื่อนเนาะ
จำทั่วที่ทั่วแดน
อืม
มันใส่เบิด
ว่าหันใส่ซ้อมนะมันบ่ถนัดเนี่ย
แม่นค่ะ ผักพาย กินกับหยังก็แซ่บ
อืม ผักอันนี้ลวกกระเสียบ สดกระเสียบ เป็นไหนหวานปะ
หวาน มนุษย์จัดแถว หวานค่ะ
อืม
มีแต่แนวสดๆ
ผักนี่ก็สด เก็บมาแต่ขางข้อง ข้อมงไปเอางัวพี่น้อง
ข้องไหนข้องของพาบิดาบ่
ไปเอางัว
บักฮุ่งกะสวนหลังบ้าน
บักนาวก็รักเอา
บักนาวก็รักเอา
เหลือแต่กุ้งกับปูเลี้ยงเอา
เดี๋ยวมื้อหน้าพาตำใส่บักหอยอยู่หลังบ้านนะคะ
หอยเชอรี่
บักหอยเชอรี่นะคะ บักหอยสีทองบ่
เชอรี่สีทอง
อืม
อืม คำคำยังเรื่องพี่น้องเอ้ยแต่พากินแต่บักหุ่ง
กินแล้วเขาแรง
อืม กินแล้วมันสิได้กินข้าวกัน
คือจังว่าสิต้ม
อืม
คือจังว่าสิต้มไก่อยู่
อืม ไก่กับพันน่ะต้มน้ำทุกคนเนาะ ฮะ เทื่อไหนหามือกล่องมาให้พี่ เวลากินจะอยู่ใกล้ๆ ผักแบกอีกชื่อหนึ่งคือเอิ้นผักแบก เพราะว่าพ่ายแล้วก็เมื่อยแบกเอา แต่มีก็ว่าซอย
สิงโป๊ะ
โอ้ บักพริกขาวๆนี่มันบ่เผ็ดแต่บักพริกป่น
น้ำมูกย่อยย่าง
อืม
เบิ่งคือสิบ่เผ็ดแต่ว่าก็เผ็ด ถือถือว่า คุณศักรินทร์เลาฝีมือนะคะเพราะว่าตำขนาดแบบใหญ่แห้งนะคะแต่ว่าเราก็ปรุงรสได้ได้เข้มข้นนะคะได้นัวแบบได้พอดีเป๊ะเลย ซิมเทื่อเดียวค่ะ ตำให้กินดูๆได้เด้อย่องได้นี่เป็นอยู่เด้ค่ะเป็นอยู่เด้ถ้าอยากให้เขาเฮ็ดหยังให้เราก็ต้องเว้าดีๆ
อืม อยู่เป็น
<laughs>
เผ็ดขนาดละ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สิได้ บายบายก่อนนะบัดนี้ เอาพี่น้อง ย่ำคำย่ำแรงเก่าเล็กๆน้อยๆมาฝากครับ คือเก่าขนาด ว่าเผ็ดพวก
เบิงบ่าวแม็กกับสาวพรแล้วก็เบิงบ่าวศักรินทร์กับสาวออบ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบใจหลายเด้อ
บอกงั้นเผ็ดแห้งบอกบอก เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ <laughs> ผมเผ็ดเนี่ย เจอกันคลิปหน้าผมกับครูอ๊อฟสิพากันไปเฮ็ดหยังกะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับที่นี่ผมสองคนกับครูอ๊อฟฟี่ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
โอ้ยกลมมาได้เมื่อเม้นประแดกลืมข้าว
อืมเอาเอา
มันประแดก
อืม
สีประแดก อืม
ไปก่อนพี่น้อง
ได้ใจอีเดีย